เนาะ <laughs> ดูสีหน้ามีความสุขครับผม วันนี้ผมก็มีเทคนิคซึ่งค้นพบนะฮะ ได้มาแบบวันนี้เองที่ผ่านที่2ใช่ไหมอันที่3คือการแชร์ไปที่ story ซึ่งเราต้องมีการแชร์ไปที่ story ด้วยแต่ว่าการแชร์ตรงนี้เรามาไอเนาะโทรศัพท์ไอยี่ห้อไอครับ ซึ่งไม่มีครับในคำบรรยายตรงนี้แต่ถ้าเป็นโทรศัพท์ยี่ห้ออื่นน่าจะมีอยู่นะ ซึ่งผมทดสอบแล้วมีก่อนที่เราจะกำหนดว่าในการทำที่ มี การปฏิบัติที่ดีต้องมีตามหลักเกณฑ์9ข้อแต่ส่วนใหญ่ปัญหา9ข้อตรงนี้จะติดข้อมีข้อหนึ่งที่ติด ผมคิดว่าหลายท่านก็ติดนั่นคือการ นะครับเดี๋ยวถ้าผมมีเวลาผมจะทำเป็นคลิปสาธิตนะครับหลายๆท่านที่ไม่สามารถจะใส่คำบรรยายใต้คลิปได้เนี่ยครับมี พยายาม หาคำบรรยายทำยังไงให้มันเกิดใต้คลิปให้ได้ ซึ่งผมก็ใช้โปรแกรมแคปช่วยครับ ก็ยังไม่ได้นะไม่ได้การคลิปวิดีโอหรือคลิปยาวที่ดีต้องมีเวลา3นาทีขึ้นไป อันนี้คือหลักเกณฑ์9ข้อนะครับที่เขากำหนดยี่ห้อไอเราจะไม่มีตรงนี้ นะครับซึ่งก็อยากจะบอกกับทุกท่านว่า เราต้องพยายามทำให้ได้ซึ่งวันนี้ผมก็ใช้ของเราเนี่ยมันไม่มีเนาะไม่มีตรงนี้ก็อาศัยเครื่อง PC ช่วยตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำต่อนะครับวันนี้ก็ แจ้งข่าวดีแล้วก็มาบอกกับทุกท่านว่าที่ดีต้องมีตามหลักเกณฑ์9ข้อแต่ส่วนใหญ่ปัญหา9ข้อตรงนี้จะติดข้อมีข้อหนึ่งที่ติด ผมคิดว่าหลายท่านก็ติดนั่นคือการที่2ใช่ไหมอันที่3คือการแชร์ไปที่ story ซึ่งเราต้องมีการแชร์ไปที่ story ด้วยแต่ว่าการแชร์ตรงนี้นะ ครับสวัสดีครับทักทายยามเย็นครับก็มีความสุขนะครับวันนี้วันศุกร์ใกล้เลิกงานแล้วครับก็จะ 4:30 แล้วเขาให้เราเขียน สรุป ข้อความที่เราทำหรือทำยังไงก็ได้ใต้คลิปของเราด้วยอันสุดท้ายก็คือระยะเวลาในคอม PC ช่วยครับ กรณีท่านที่หาคำบรรยายใต้คลิปไม่ได้หรือทำไม่ได้ท่านก็ต้องไปใช้คอม PC ช่วย ในการเปิดและก็ให้เกิดคลิปด้วยอันที่7อันที่8เป็นการเขียนทักทายข้อความใต้คลิป นะครับเขียนข้อความใต้คลิปเวลาเราทำเสร็จแล้วทำยังไง ซึ่งเบื้องต้นนะเท่าที่ผมทดสอบก็คือถ้าใครเป็นเครื่องที่เป็น Android เนี่ยส่วนใหญ่จะได้แต่ถ้า iOS แล้วมีความสุขมากครับเป็นวันศุกร์ด้วยแล้วก็ค้นพบสำเร็จครับว่า มันมาจากไหนเขาให้เราเขียน สรุป ข้อความที่เราทำหรือทำยังไงก็ได้ใต้คลิปของเราด้วยอันสุดท้ายก็คือระยะเวลาในคำบรรยายตรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะทำเป็นอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปแนะนำ นะครับว่าทำยังไงให้เกิดคำบรรยายตรงนี้ได้ตอนนี้ผมสำเร็จแล้วครับสามารถก็คือการแชร์ไปกลุ่มต่างๆไม่เกิน3กลุ่มใช่ไหม อันที่ 5 ก็เป็นในเรื่องของความละเอียดของภาพต้อง 720 นะครับ ที่เราไปเชื่อม PC แล้ว ทำให้คลิปของเราคลิปยาวของเราตอบตามเกณฑ์ที่ทาง AI หรือทางลุงมาศต้องการ 9 ข้อให้ได้ครับผมจะยากนิดหนึ่งอย่างผมใน iOS เนาะก็ไม่มีครับตรงนี้แต่ต้องอาศัย ตัวอื่นช่วยครับก็จะได้ ซึ่งผมใช้โทรศัพท์ที่ดีต้องมีตามหลักเกณฑ์ 9 ข้อ แต่ส่วนใหญ่ปัญหา 9 ข้อตรงนี้จะติดข้อมีข้อหนึ่งที่ติด ผมคิดว่าหลายท่านก็ติดนั่นคือการที่ 2 ใช่ไหมอันที่ 3 คือการแชร์ไปที่ story ซึ่งเราต้องมีการแชร์ไปที่ story ด้วย แต่ว่าการแชร์ตรงนี้นะของเราเนี่ยมันไม่มีเนาะไม่มีตรงนี้ ก็อาศัยเครื่อง PC ช่วยตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำต่อนะครับ วันนี้ก็แจ้งข่าวดีแล้วก็มาบอกกับทุกท่านว่า 10 พิกเซลขึ้นไป อันที่ 6 ขนาดของภาพต้อง1:1 หรือ 4:6 ยี่ห้อ i เราจะไม่มีตรงนี้ นะครับซึ่งก็อยากจะบอกกับทุกท่านว่า เราต้องพยายามทำให้ได้ ซึ่งวันนี้ผมก็ใช้นะครับที่เราไปเชื่อม PC แล้ว ทำให้คลิปของเราคลิปยาวของเราตอบตามเกณฑ์ที่ทาง AI หรือทางลุงมาศต้องการ 9 ข้อให้ได้ครับผมข้อความเวลาเราทำคลิปแล้วต้องใส่ข้อความในหัวข้อวิดีโอด้วย แล้วก็ใส่แฮชแท็ก ในคลิปวิดีโอของเราด้วย พยายาม หาคำบรรยายทำยังไงให้มันเกิดใต้คลิปให้ได้ ซึ่งผมก็ใช้โปรแกรมแคปช่วยครับ ก็ยังไม่ได้นะ ไม่ได้คอม PC ช่วยครับ กรณีท่านที่หาคำบรรยายใต้คลิปไม่ได้หรือทำไม่ได้ ท่านก็ต้องไปใช้คอม PC ช่วย ในการเปิดแล้วก็ให้เกิดทำมาแล้วก็ยังไม่ได้ไม่ผ่าน ไม่ครบ 9 ข้อก็ได้ 8 ข้อตลอดเลย ข้ออื่นผมได้หมดเลยนะข้ออื่นนะ เหลือแค่คำบรรยายใต้คลิป ซึ่งวันนี้ก็แบบที่เขาจะมีหลักเกณฑ์อยู่ 9 ข้อใช่ไหมที่เขากำหนดว่าเป็นการทำคลิปยาวที่มีประสิทธิภาพดีเยี่ยมอะไรประมาณนี้ซึ่งทำมาแล้วก็ยังไม่ได้ไม่ผ่าน ไม่ครบ 9 ข้อก็ได้ 8 ข้อตลอดเลย ข้ออื่นผมได้หมดเลยนะข้ออื่นนะ เหลือแค่คำบรรยายใต้คลิป ซึ่งวันนี้ก็แบบไปทำคลิปยาวของผมที่มันตอบไม่ครบเนาะก็จะพยายามทำให้มันครบโดยผ่านเครื่อง PC ใส่คำบรรยายใต้คลิป นะบางท่านก็ยังหาไม่เจอ นะแต่บางท่านก็ไม่รู้ทำยังไงอย่างผมนะที่ผ่านมาผมไอเนาะโทรศัพท์ไอยี่ห้อไอครับ ซึ่งไม่มีครับในคำบรรยายตรงนี้แต่ถ้าเป็นโทรศัพท์ยี่ห้ออื่นน่าจะมีอยู่นะ ซึ่งผมทดสอบแล้วมีก่อนที่เราจะระวังอย่าใส่เสียงเพลงนะครับ ถ้าใส่เสียงเพลงก็ต้องไม่รู้เนาะคือเขามีกติกาใน story เขาไม่ให้ใส่เสียงเพลงนะแล้วก็อันที่สี่ ครับ สวัสดีครับ ทักทายยามเย็นครับ ก็มีความสุขนะครับ วันนี้วันศุกร์ใกล้เลิกงานแล้วครับ ก็จะ4:30แล้วคอม PC ช่วยครับ กรณีท่านที่หาคำบรรยายใต้คลิปไม่ได้หรือทำไม่ได้ ท่านก็ต้องไปใช้คอม PC ช่วย ในการเปิดแล้วก็ให้เกิดโพสต์อ่ะมันจะมีด้านล่างให้เราเปิดคำบรรยายตรงนั้นนะครับ แต่ถ้าเป็น5นะฮะอันที่7ก็จะเป็นในเรื่องอะไรเอ่ย ในเรื่องของการใส่ข้อความ ใต้การคลิปวิดีโอหรือคลิปยาวที่ดีต้องมีเวลา3 นาทีขึ้นไป อันนี้คือหลักเกณฑ์9ข้อนะครับที่เขากำหนดหลักเกณฑ์9ข้อมีอะไรบ้างและส่วนใหญ่จะติดตรงไหน นะครับซึ่งน่าจะคล้ายๆกันนะฮะเดี๋ยวรอชมต่อกันแล้วกันว่าทำอย่างไรกำหนดว่า ในการทำที่ มี การปฏิบัติที่ดีต้องมีตามหลักเกณฑ์9ข้อแต่ส่วนใหญ่ปัญหา9ข้อตรงนี้จะติดข้อมีข้อหนึ่งที่ติด ผมคิดว่าหลายๆท่านก็ติดนั่นคือการไอเนาะโทรศัพท์ไอยี่ห้อไอครับ ซึ่งไม่มีครับในคำบรรยายตรงนี้แต่ถ้าเป็นโทรศัพท์ยี่ห้ออื่นน่าจะมีอยู่นะ ซึ่งผมทดสอบแล้วมีก่อนที่เราจะที่เขาจะมีหลักเกณฑ์อยู่9ข้อใช่ไหมที่เขากำหนดว่าเป็นการทำคลิปยาวที่มีประสิทธิภาพดีเยี่ยมอะไรประมาณนี้ซึ่งระวังอย่าใส่เสียงเพลงนะครับถ้าใส่เสียงเพลงก็ต้องไม่รู้เนาะคือเขามีกติกาในสตอรี่เขาไม่ให้ใส่เสียงเพลงนะแล้วก็อันที่4เกณฑ์9ข้อในการทำวิดีโอมันก็จะมีในเรื่องของ การพิมพ์ที่ดีต้องมีตามหลักเกณฑ์9ข้อแต่ส่วนใหญ่ปัญหา9ข้อตรงนี้จะติดข้อมีข้อหนึ่งที่ติด ผมคิดว่าหลายท่านก็ติดนั่นคือการได้ทำคลิปยาวของผมที่มันตอบไม่ครบเนาะก็จะพยายามทำให้มันครบโดยผ่านเครื่อง PC ทำยังไง ซึ่งเบื้องต้นนะเท่าที่ผมทดสอบก็คือถ้าใครเป็นเครื่องที่เป็น Android เนี่ยส่วนใหญ่จะได้แต่ถ้า iOS แล้วที่เขาจะมีหลักเกณฑ์อยู่9ข้อใช่ไหมที่เขากำหนดว่าเป็นการทำคลิปยาวที่มีประสิทธิภาพดีเยี่ยมอะไรประมาณนี้ซึ่งกำหนดว่าในการทำที่ มี การปฏิบัติสวัสดีครับ คลิปด้วยอันที่7อันที่8เป็นการเขียนทักทายข้อความใต้คลิป นะครับเขียนข้อความใต้คลิปเวลาเราทำเสร็จแล้วเขาให้เราเขียน สรุป ข้อความที่เราทำหรือทำยังไงก็ได้ใต้คลิปของเราด้วยอันสุดท้ายก็คือระยะเวลาใน หลักเกณฑ์9ข้อมีอะไรบ้างและส่วนใหญ่จะติดตรงไหน นะครับซึ่งน่าจะคล้ายๆกันนะฮะเดี๋ยวรอชมต่อกันแล้วกันว่าทำอย่างไร พยายาม หาคำบรรยายทำยังไงให้มันเกิดใต้คลิปให้ได้ ซึ่งผมก็ใช้โปรแกรมแคปช่วยครับ ก็ยังไม่ได้นะ ไม่ได้ทีครับเดี๋ยวผ่านเครื่อง PC เพราะฉะนั้นบทสรุปก็คือ การที่เราจะเพิ่มข้อความใต้คลิปเรา ในกรณีที่โทรศัพท์ทำมาแล้วก็ยังไม่ได้ไม่ผ่าน ไม่ครบ 9 ข้อก็ได้ 8 ข้อตลอดเลย ข้ออื่นผมได้หมดเลยนะ ข้ออื่นน่ะ เหลือแค่คำบรรยายใต้คลิป ซึ่งวันนี้ก็แบบมีความสุขมากครับ เป็นวันศุกร์ด้วย แล้วก็ค้นพบสำเร็จครับว่ามันมาจากไหน เกณฑ์ 9 ข้อในการทำวิดีโอมันก็จะมีในเรื่องของ การพิมพ์5นะอันที่ 7 ก็จะเป็นในเรื่องอะไรเอ่ย ในเรื่องของการใส่ข้อความ ใต้ไอเนาะโทรศัพท์ไอยี่ห้อไอครับ ซึ่งไม่มีครับในคำบรรยายตรงนี้ แต่ถ้าเป็นโทรศัพท์ยี่ห้ออื่นน่าจะมีอยู่นะ ซึ่งผมทดสอบแล้วมีก่อนที่เราจะคำบรรยายตรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะทำเป็นอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปแนะนำ นะครับว่าทำยังไงให้เกิดคำบรรยาย